ตัวนอกทำงานป่ะ อ่าตัวนอกทำงานแล้วใช่ป่ะ
ทำครับ
อ่ะปิดแอร์ ปิดแอร์ ตัวในหยุดแล้วตัวนอกหยุดยัง
ยังครับ
เอาเอาเอากระดาษมาปิวดิ ตัวในปิดแล้ว
ตัวนอกยัง
อ้าวตัวนอกทำไมยังหมุนอยู่ล่ะ ปิดรีโมทแล้วตัวนอกตัวนอกไม่ยอมหยุดตัวในหมุนหยุดหมุนแล้ว ตัวในหยุดอ้าวตัวนอกไม่หยุด
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดก็ต้องปิดเบรกเกอร์สิ หยุดยัง
หยุดแล้วครับ
หยุดแล้ว อ่าเดี๋ยวลองเปิดไปตัวใน ตัวในไม่ทำงานลองเปิดตัวนอก เอายางกระดาษพร้อมยัง เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บตัวนอกทำงานปั๊บเลย
ครับ
อ่ะเปลี่ยน